สวัสดีครับพบกับพี่บ่าวอีกครั้งนะวันนี้จะเป็นเมนูหมูอบแบบง่ายๆ ราดลงไปอืม
น่ากินอย่างแรง
น่ากินอย่างเร่งเลยเหรอ ก็เป็นเมนูที่ติดค้างพี่น้องเอาไว้นะเอาละมาดูว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างอันดับแรกก็จะเป็นสันคอหมูนะทั้งหมดแปดขีดนะต่อมาก็เป็น ซอสมะเขือเทศสองช้อนพี่บ่าวใช้ช้อนแบบนี้แล้วก็ซอสเห็ดหอมสองช้อน ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมหนึ่งช้อน น้ำตาลมะพร้าวนะครึ่งช้อน รากผักชี กระเทียมแล้วก็พริกไทย เอาละไปดูขั้นตอนการทำมันเลยอันดับแรกนะก็เป็นสันคอหมูนะที่พี่บ่าวจะเอามาแล่ก่อนนะ หมดแปดขีดนะก็หั่นไปเลยนะ อืม อืม เอาละพี่บ่าวก็จะหั่นใช้แค่สักประมาณสี่ชิ้นนะ เนื้อในส่วนสันคอนะก็จะมีมันแทรกแบบนี้นะ พี่บ่าวก็หั่นหนาประมาณสองเส้นนะ เอาละเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไป พี่บ่าวก็ใส่พริกไทยดำนะครึ่งช้อน ก็ต้องตำพริกไทยดำนี้ให้มันละเอียดก่อน ก็ประมาณนี้นะพริกไทยเม็ดก็จะมีความหอมมากกว่าพริกไทยป่นนะ ต่อมาก็จะเป็นกระเทียมใส่ลงไปแล้วก็ รากผักชี ทีนี้ก็ตำ เอาละความละเอียดประมาณนี้ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยพี่น้องพี่บ่าวก็จะใส่น้ำมัน อืมประมาณสองช้อนนะพี่น้องนะมันล้นไปแล้ว เอาละประมาณนี้ แล้วก็เอารากผักชีกระเทียมพริกไทยนะลงมาผัด เอาละพอหอมประมาณนี้ก็เอาสันคอหมูของเราใส่ลงไป ชุบเข้าไป อันนี้แบบสูตรไทยๆนะพี่น้อง ก็ยังมีสูตรอาหารจีนนะเดี๋ยวพี่บ่าวค่อยทยอยทำให้พี่น้องดู อืม เอาเหมือนกับมาจีจีนะแล้วก็ให้เกิดความหอมไปพร้อมๆกับส่วนผสมที่พี่บ่าวตำไว้นะ จีด้านนอกให้มันเริ่มแข็งก่อนนะพี่น้อง มันก็จะได้หอมมาก ก็ใช้เวลาตรงนี้สักประมาณห้านาทีพี่น้อง พี่บ่าวบอกเลยว่าหมูอบวิธีนี้นะง่ายมากพี่น้อง เอาละก็มีความหอมมากขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็ดูสีมันเริ่มจะเป็นสีน้ำตาลออกมานิดหน่อย แบบนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ นี้พี่บ่าวก็จะใส่น้ำลงไปพี่น้องน้ำล้างครกใส่ไปเลย ทีนี้ก็เป็นส่วนผสมทุกอย่างที่เตรียมไว้นะเริ่มจากซอสมะเขือเทศ สองช้อน น้ำตาลครึ่งช้อนนี้นะ ซอสเห็ดหอมสองช้อน ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมหนึ่งช้อน แล้วก็คนส่วนผสมนี้นะ ต้องเติมน้ำอีกนิดหน่อยให้น้ำพอท่วม เอาละ ก็ได้ประมาณนี้ วันนี้ไม่ต้องการแบบเปื่อยจนยุ่ยต้องการแบบสามารถมาหั่นเป็นชิ้นได้ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปแล้วก็ปิดฝาได้เลย ช่วงนี้ก็ใช้ไฟแดงได้ ให้น้ำเดือดก่อนแล้วก็ค่อยปรับเป็นไฟอ่อน ละพี่บ่าวเปิดให้ดูนะ เอาละน้ำเดือดแบบนี้เสร็จ ก็ปรับเป็นไฟอ่อนได้เลย ก็จะใช้เวลาในการอบไปสามสิบนาทีก็พอ นะเพราะว่าไม่ต้องการให้มันเปื่อยยุ่ยไป ต้องการเอามาหั่นเป็นชิ้นๆตอนนี้ก็ผ่านไปสิบนาทีพี่น้อง อืม ก็เปิดมาดูแล้วก็กลับด้านซะหน่อยนะ ตอนนี้หมูก็จะ แบบว่าแข็งๆนะพี่น้องนะเพราะว่ามันถูกรัดขึ้นมานะ น้ำเริ่มข้นแล้ว พี่น้องก็ดูว่าถ้าน้ำมันเยอะไปนะพี่น้องก็ไม่ต้องปิดฝาเพราะว่ามันจะทำให้น้ำระเหยแล้วก็แห้งลงเร็ว ในน้ำซุปเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาไปทำเป็นน้ำราด สำหรับของพี่บ่าวน้ำพอดีนะก็ปิด หลับพี่น้องครบสามสิบนาที จากที่แข็งๆมันก็เริ่มนุ่มแบบนี้นะพี่น้อง อือหือตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ ในส่วนของน้ำ นี่ก็ข้นๆแบบนี้เลย อือหือพี่น้องเอ้ยหอม น่ากินมาก เดี๋ยวน้ำนี้เราเอาไปราดได้เลย กินกับข้าวได้เลย ก็เป็นเมนูง่ายๆนะแต่พี่น้องอย่าเผลอปรุงเยอะนะไม่ว่าจะเป็นซอสเห็ดหอมหรือว่าเกลือหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าพอน้ำแห้งลงเนี่ยนะความเข้มข้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าใครต้องการให้หมูนุ่มกว่านี้ ก็สามารถที่จะอบต่อไปได้ เอาละเดี๋ยวพี่บ่าวตักใส่จานให้ดู ก็กินกับข้าวสวยนะพี่น้องอื้อหือ ปุ๊บเข้าไป ก็ใส่น้ำซอสนะ อื้อหือตักหมูมาใส่ก่อนพี่น้อง อื้อ ความหอมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่น้องหอมมาก อื้อหือ เดี๋ยวพี่น้องดูความข้นของน้ำซอส ปุ๊บเข้าไปอื้อหือดู พี่น้องน่ากินสุดๆไปเลย เอาละ จัดจานให้เกิดความสวยงาม ดูความข้น ละในส่วนตรงนี้ก็ใส่เป็นชิ้นไปเลยปุ๊บเข้าไปพี่น้องอียอ ละเดี๋ยวพี่บ่าวหั่นให้ดูนะดู ดูพี่น้องดู ต้องหั่นเฉียงเฉียงหน่อยนะพี่น้อง ปุ๊บเข้าไป โอ้ความเปื่อยก็เลือกได้ตามต้องการพี่น้อง ก็เปื่อยนะไม่ต้องกินลำบากเลยนะแบบนี้นะเดี๋ยวพี่บ่าวเอาใส่จาน ปุ๊บลงไปนะ ก็ไปอันเสร็จเรียบร้อยนะพี่น้องดู อันนี้ก็นุ่มดีนะ เดี๋ยวพี่บ่าวค่อยแกะให้ดูเนี่ย ปุ๊บ แค่นี้ก็ออกมาแล้วนะ อืม นุ่ม มาดูว่า จะอร่อยสักแค่ไหนนะแบบ ดู น้ำ ดูความข้น ราดลงไป ย่าพี่น้องเออ ดูความน่ากิน น่ากินแบบนี้เลยย่า ก็ต้องชิมแล้ว อืม อร่อยลงตัวพี่น้อง ในส่วนของน้ำราดนี่ก็มีความหอมของส่วนผสมสามเกลือแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆที่ใส่ลงไปนะ เรียกว่าอร่อยลงตัวเลยพี่น้องย่าก็อยากให้พี่น้องไปลองทำดูนะ มาแล้วคนชิมคนชิมเป็นไงลูกเป็นไง
นกกินยงแรง
โอ้ยย่าน่ากินอย่างแรงเลยใช่ไหม
นกกินยงแรง
อืมน่ากินอย่างแรงเลยเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวตามไป ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจอีกหนึ่งเมนูนะสำหรับเมนูหมูอบนะที่ติดค้างพี่น้องเอาไว้แล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยที่รับชม ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง